เตรียมเครื่อง ไปเอาบุญนะครับ บุญพระเวท อ่า เตรียมคนเดียว ฝนก็ตก ไม่แน่ว่าตอนเย็นที่ฝนตกหรือเปล่า อันนี้ตัวเอาเครื่องปั่นไปด้วย ไปเอาบุญพระเวทไปงาน หัวควายนะครับ ตอนกลางคืน ไม่รู้จะ work หรือเปล่า power ไปสองแท่น เบสแปดใบนะครับ ขับข้างละสี่ จะไหวหรือเปล่า ยังไม่เคยลองนะครับ เอฟ เอ ห้าพันสอง อาร์ เอ็ม เอส ครับ สิบแปด ข้างละสี่ ข้างละสี่ ส่วน อีกแท่นก็ขับกลางแหลม สี่ channel แค่ สี่ใบนะครับ ขับกลางแหลมสี่ใบ วันนี้จะลองเล่นสามทาง เล่นสามทางดูนะครับ เพราะว่า ตู้ กลางแหลมเรามีน้อยนะครับ มีแค่สี่ใบ ลองดู ครับ ไปคนเดียวนะครับ ญาติพี่น้อง บ้านญาติ กินเนื้อนะครับ ตอนเย็นค่อยว่ากันนะครับ หน้างาน
ขอเสียงหน่อยนะ ได้แหลกเลยทำเร็วอยากได้ เต้นนะ ให้มันสุขใจก็ขออภัยเด้อค่ะแม่ยา ไม่อย่าด่านิดมาลูกไล คนสุขใจ สักวันเถิดนะ รักลูกผัวตลอดเวลา ก็มาผ่อนคลายผ่อนคลายทำงานไปละ